ให้ทุกปีครับให้ทุกปีเลยอันนี้ยืนยันให้
เต้ย
ปีหนึ่งเราให้กี่
ทุกปีครับ
อืม
ทุนอะเต้ยเยอะไหม
เอ่อเยอะครับห้าสิบทุนอะไรแบบนี้หลายเยอะเยอะเหมือนกันครับ
เออ
อ่าอ่าอ่า
เยอะเหมือนกัน
ทางโรงเรียนเขามาขอความช่วยเหลือ หรือว่าเราเข้ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเองคะ
อยากช่วยเองมากกว่าครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าเราด้วย
อืม
เพราะว่าเราเองก็อยากจะกลับไปทำความดีเล็กๆน้อยๆอยากให้กำลังใจเอ่อเด็กๆเล็กๆน้อยๆครับอยากให้เขาแบบโอเคคนนี้โหมีทุนการศึกษาดีเว้ยมีเรียนเรียนดีมากๆเลยแต่ว่าไม่มีทุนการศึกษาเราก็เลยเอออยากจะมอบให้เขาอะไรแบบนี้
เออ อืม เออ เออ
ครับผม
โรงเรียนว่ายังไงบ้างพอเห็นศิษย์เก่ามา
โรงเรียนก็ โอ้ดีใจครับดีใจคุณครูทุกคนก็ดีใจที่แบบไม่ลืมโรงเรียนเก่า
อืม
เอ่อคนในจังหวัดก็ดีใจเหมือนกัน
อือ ๆ
แต่เราอยากไปจริงๆนะอืมอยากไปจริงๆอยากจะไปช่วยเด็กนักเรียนจริงโรงเรียน
อืม
ก็
อำนาจเจริญครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
นอกจากทุนการศึกษายังมีทำมีแผนทำอย่างอื่นไหมพี่เต้ยแบบ
กะจะทำ อ่า
อืม
กับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะตอนนี้มีโปรเจกต์เข้ามาก็จะเป็นทุนการศึกษาเกี่ยวกับแบบนักกีฬาเพิ่มเข้ามาครับอย่างปีที่แล้วก็เพิ่งมีทุนการศึกษานักกีฬาเทนนิสเข้ามาปีนี้ผมก็อยากจะให้แบบนักกีฬาวิ่งด้วยเพราะผมเองก็วิ่งเหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่
อืม อืมๆ อืม
อืมอืม
ในส่วนของอาคารบูรณะอะไรต่าง ๆ มีช่วยเหลืออะไรโรงเรียนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ?
เอ่อตอนนั้นทางโรงเรียนเขายังแบบยังยังไม่ต้องการในส่วนนี้ก็เลยยังยังยังไม่ได้มอบให้อยากจะมอบให้เด็กๆก่อนครับ
อืม
อืมกะจะทำไปถึงเมื่อไหร่เต้ยตลอดเลยไหม
อ๋อ
โอ้ยทำไปเรื่อยๆครับ
เท่าที่
เออ
ทำไปเท่าที่กำลังเราทำไหวครับ
เออ กลายเป็นพ่อพระของเด็ก
อืม
ๆ ไปแล้วเนาะ
ของรุ่นน้องเนาะ
<laughs> ให้ให้รุ่นน้องดีกว่าครับให้รุ่นน้องได้มีทุนการศึกษา
เออ
อ่า
ดีๆไปเรียนดีๆต่อยอดดีๆครับผม
อ
เอือ
ทุทุนแต่ละทุนนี้เราให้หนักขนาดไหนครับแบบ
ม อืม
ก็เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เยอะอะไรมากครับเพราะว่าเราก็
ยอดเงินอะไรเงี้ย
อืม
มีหลายทุนอยากจะให้กระจายทั่วถึงมากกว่า
อ
ครับผม
ื
อืม
ม
อา หมดแล้วเหรอ โอเค
ถือว่าเป็นกำลังใจให้
ได้ครับได้
ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคเอา ขอบคุณมากเป็นลมแล้วจ้าขอบคุณมากแต่ถามเล่นๆการศึกษาจริงดิ
ขออนุญาตถ่ายละครต่อ เฮ้ยใช่จริงๆใช่จริงเห็นแบบถามมาโอเคไหนๆก็ตอบเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไปเดือนมกรา
เต้ยกล้องนี้นะ หนึ่ง สอง เบลกล้องเงินกล้อง
ไม่มายาไม่มายา
โอเค
พี่เต้ยฝั่งนี้นะ
มันอ่ะ มันไม่ได้ค่ะ
เต้ยเต้ย เต้ย เต้ยกล้องนี้
ให้จริงๆให้ ให้จริงๆให้
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเต้ยครับเต้ยครับ
พี่ไม่เป็นไร แล้วบอกนะฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ